ที่ประชุมครม.ก็มอบหมายให้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะไปแต่งตั้งคณะทำงานยกระดับมาตรฐานการบริการโครงการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทองค่ะอย่างเช่นการเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลที่บางคนบอกว่าต้องไปรอนานๆเป็นระบบการนัดหมายเข้ารับบริการเพื่อจะได้ไม่ต้องไปรอทั้งวันหรือบางกรณีเป็นการนัดหมายเพื่อติดตามอาการหรือไปรับยาอันนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลแล้วแต่ว่าให้ญาติเนี่ยค่ะประสานผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อขอรับยาที่ร้านยาใกล้ๆบ้านได้ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกนะคะว่าการส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่าจากเดิมเนี่ยอาจจะต้องขอใบส่งตัวจากโรงพยาบาลต้นทางซึ่งก็มีความยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลานานต่อไปนี้นะคะคุณผู้ชมไม่ต้องไปขอใบส่งตัวแล้วเพราะว่ามีข้อมูลผู้ป่วยที่อยู่ในฐานระบบแล้วก็เชื่อมโยงกันที่สำคัญจากนี้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลประจำแล้วด้วยค่ะถ้าผู้ป่วยอยู่ใกล้โรงพยาบาลไหนก็ไปรับบริการได้เลยเหมือนกับประกันของเอกชนที่สามารถเลือกไปโรงพยาบาลไหนก็ได้ เพื่อให้ประชาชนนั้นมีความสะดวกมากขึ้นค่ะ
และก็ที่สำคัญก็คือ ท่านไม่ต้องมีโรงพยาบาลประจำนะครับ ผู้ใช้บริการอยากจะไปโรงพยาบาลไหนท่านชอบใจมั่นใจโรงพยาบาลไหน ท่านไปไปได้เลยครับเหมือนคนเหมือนเหมือนประกันดูแลครับก็คือประกันเอกชนครับเราเลือกไปโรงพยาบาลไหนก็ได้เป็นสิทธิของเราอันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชั่นใหม่เป็นเวอร์ชั่นที่เอาผู้ใช้บริการเป็นศูนย์กลาง คิดให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้สะดวกไม่ใช่ผู้ให้บริการเป็นคนสะดวก
ก่อนหน้านี้นายแพทย์ชลน่านยืนยันนะคะว่านโยบายยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเป็นเรื่องสำคัญและบอกว่าเดี๋ยวจะยกระดับในทุกมิติในงานกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมป้องกันโรคเรื่องสุขภาวะนะคะขณะที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ก็เสนอยกระดับบัตรทองด้วยเทเลเมดิซีนหรือระบบการแพทย์ทางไกลในการให้บริการกับผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองในโรคทั่วไป สี่สิบสอง กลุ่มอาการเพราะว่าปัจจุบันมีผู้ป่วยนอกมารับบริการที่สถานพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขประมาณ สองร้อย ล้านครั้งต่อปีในจำนวนนี้เป็นกลุ่มโรคเรื้อรังค่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นเบาหวานความดันประมาณร้อยล้านครั้งต่อปีโดยประมาณหนึ่งในสี่หรือว่าห้าสิบล้านครั้งต่อปีเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มโรคเรื้อรังที่สามารถใช้เทเลเมดิซีนได้คนไข้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ส่งยาไปที่บ้านได้ด้วยนะคะก็จะช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลลดได้ทั้งช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนแล้วก็รวมไปถึงการไปหาฉุกเฉินในช่วงกลางคืนด้วยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยมีบัตรทองเนี่ยแต่ว่าบัตรทองอยู่ที่สมุทรสาคร
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะใช้สิทธิ์เนี่ยเจ็บป่วยผมต้องไปที่สมุทรสาครนะครับซึ่งการเคลื่อนไหวตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจแต่ว่ามีท่านหนึ่งครับที่ ออกมาให้ความคิดเห็นที่น่าสนใจก็คือคุณนิมิตเทียนอุดมเป็นกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับก็มีการบอกนะครับว่าเพื่อเป็นการยกระดับบัตรทองแบบยั่งยืนเนี่ยครับอาจจะมีอีกหลายโจทย์ที่อาจจะต้องมีการพัฒนาหรือว่าทำอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นโรงพยาบาลในบางพื้นที่เนี่ยนะครับยังไม่สามารถที่จะรักษาเรื่องโรคเฉพาะทางได้ดังนั้นอาจจะต้องมีการปรับปรุงหรือว่าอาจจะต้องมีแพทย์ที่รักษาเฉพาะทางได้ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับยังพูดถึงเรื่องของประชาชนเนี่ยในบางคนเนี่ยไปโรงพยาบาลก็อาจจะถูกปฏิเสธในการรักษาที่โรงพยาบาลโดยให้เหตุผลว่าเตียงเต็ม
ค่ะ อืม
คือปัจจัยต่างๆเหล่านี้จะทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงหรือว่าใช้สิทธิ์บัตรทองได้อย่างเต็มที่จริงๆนะครับ